กาญจนบุรี ลูกศิษย์เรือนหมื่น ร่วมงานไหว้ครู วัดท่าขนุน จัดพิธีบวงสรวงไหว้ครูและเป่ายันต์เกราะเพชร ประจำปี 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ศาลา 100 ปี หลวงปู่สาย วัดท่าขนุน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีบวงสรวงบูชาพระรัตนตรัย ในงานไหว้ครูและเป่ายันต์เกราะเพชร โดยพระครูวิลาศกาญจนธรรม ดร.เจ้าอาวาสวัดท่าขนุน และรองคณะเจ้าอำเภอทองผาภูมิ เป็นประธานในพิธีบวงสรวงไหว้ครูและเป่ายันต์เกราะเพชร ซึ่งมีบรรดาลูกศิษย์เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ ร่วมพิธีจำนวนมากเกือบ 10,000 คน ทางวัดแนะนำสำหรับผู้ที่มาร่วมพิธีแต่งกายสีอะไรก็ได้ตามที่สะดวก แต่ขอเป็นชุดสุภาพ ไม่สั้น ไม่โป๊ การรับยันต์ต้องใช้ธูป 3 ดอก เทียนหนัก 1 บาท จำนวน 1 เล่ม เพื่อรับยันต์ เมื่ออุปกรณ์พร้อมก็หาที่นั่งตามสบาย จับภาพยันต์เกราะเพชร พร้อมมีการนั่งภาวนา ธูปเทียนที่ใช้ในพิธีสามารถนำกลับบ้านได้ หรือรักษาโรค และทางวัดจะนำน้ำขวดเข้าพิธี เมื่อเสร็จพิธีจะกลายเป็นน้ำมนต์ให้บูชา สามารถบูชากลับบ้านได้ ไว้ใช้รักษาโรคได้ตามอธิษฐาน ซึ่งทางวัดไม่เก็บค่าใช้จ่ายในการเข้าพิธี สำหรับวัดท่าขนุน ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2473 ชาวบ้านเรียกว่า วัดหลวงพ่อสาย เดิมเป็นพื้นที่ของตระกูลนกเล็ก ได้ถวายแก่หลวงปู่พุก อุตตมปาโล เพื่อสร้างวัด ต่อมาพระอาจารย์ไตรแนม ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยง เป็นเจ้าอาวาสและได้พัฒนาวัด โดยการสร้างมณฑปพระพุทธบาท ผู้ให้ความอุปถัมภ์คือผู้ใหญ่บ้านทม หงสาวดี เมื่อพระอาจารย์ไตรแนมมรณภาพลง วัดท่าขนุนได้กลายเป็นวัดร้างไปชั่วระยะหนึ่ง จนกระทั่งหลวงปู่สาย พระครูสุวรรณเสลาภรณ์ เดินธุดงค์มาจากจังหวัดนครสวรรค์ และปักหลักที่วัดร้าง ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใส จึงได้นิมนต์ท่านอยู่จำพรรษา และพัฒนาวัด สร้างเสนาสนะเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นวัดประจำอำเภอทองผาภูมิมาจนทุกวันนี้ ต่อมา พ.ศ. 2535 หลวงปู่สาย ได้มรณภาพลง ทำให้เสนาสนะทั้งหลายได้ทรุดโทรมลง จนถึง พ.ศ. 2545 พระราชธรรมโสภณ รักษาการเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีในขณะนั้น ได้มีบัญชาให้พระครูวิลาศกาญจนธรรมา พัฒนาวัดท่าขนุนตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบันนี้ ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน